You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up
สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับสามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับเติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึงเอาละครับวันนี้พี่แดงก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องเทรดเดอร์ที่ดีควรเลิกนิสัยแบบนี้ก็คือการเปิด short ทุก New High เปิด Buy ทุก New Low <laughs> ของจองกันเลยซึ่งนิสัยแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเทรดเดอร์เป็นกันแทบทุกคนขึ้นอยู่กับว่าใครหรือท่านไหนเนี่ยที่จะเลิกนิสัยแบบนี้ได้เร็วกว่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่แดงก็ได้สำรวจดูแล้วว่านิสัยแบบนี้เนี่ยมันมีสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วถ้าสมมติว่าเราแก้ตรงสาเหตุมันได้เนี่ยนิสัยในการเปิด short ทุก New High เปิด Buy ทุก New Low เราก็จะหายไปซึ่งตรงนี้มันจะเป็น mindset ที่ดีในการลงทุนต่อไปในอนาคตด้วยวันนี้เนี่ยพี่แดงจะมาเริ่มที่กราฟของ TFEX Set50 ในซีรีส์ H24 ก็คือซีรีส์ที่จะหมดในเดือนมีนาคมอันนี้เป็นกราฟเปล่าเลยเป็น time frame ที่ 1 ชั่วโมงในโปรแกรม MT4 นะครับพี่แดงจะสอนที่ MT4 เป็นหลักเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเทรดที่นี่เป็นหลักเอาล่ะเรามาดูนิสัยกันก่อนว่าทำไมเราถึงชอบเปิดสวนเทรนด์กันนัก อย่างแรกเลยนะครับเราดูที่หน้าจอทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นเลยว่าทิศทางเนี่ยมันเป็นขาลงมาตลอดเห็นไหมมันเป็นขาลงมาตลอดตลอดตลอดจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ปั๊บมีการกระโดดพอกราฟกระโดดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเทรดเดอร์ทั่วไปก็มองว่ามันเปลี่ยนทิศละมันน่าจะเป็นทิศทางขาขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นทันทีที่มีการ break gap ตรงนี้ปั๊บเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะเปิด buy ถูกไหม พอเปิด buy ก็ได้กำไรเปิด buy ก็ได้กำไรเปิด buy ก็ได้กำไรพอปิดวันจบวันนะครับเปิดออกมาติดลบกระโดดลงถูกไหมเทรดเดอร์ที่มองว่ามันยังเป็นทิศทางขาขึ้นก็จะเปิด buy เห็นไหมอันนี้ก็คือถูกทางเพราะว่ามันยังเป็นในทิศทางขาขึ้นมันมีการ break away gap ทันทีที่ร่วงลงมาก็เปิด buy เปิด buy ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับก็ยังคงได้กำไรพอเปิดเช้ามาวันนี้ปั๊บกระโดดอีกก็เปิด buy พอเปิด buy หลังจากนั้นเนี่ยกราฟมันเริ่มลงละพอกราฟเริ่มตกลงเนี่ยเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็ยังคง buy อยู่เพราะยังมองว่าเป็นทิศทางขาขึ้นถูกไหมกราฟลงมาลงมาต่ำลงมาอีกเห็นไหมครับลงมาต่ำลงมาก็ buy ต่ำลงมาแท่งนี้ก็ buy buy ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งตรงนี้ถึงจุดต่ำสุดก็ยัง buy อยู่เห็นไหมตรงนี้เป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสุดแนวรับแนวต้านตรงนี้ละเห็นไหมเป็นแนวรับพอทันทีที่กด buy ไปเยอะๆเนี่ยกราฟมันไม่ขึ้นละมันเป็นเทรนขาลงละเห็นไหมครับจุดนี้พอ เลยตรงนี้มาปั๊บเนี่ยก็เป็นเทรนขาลงที่ชัดเจนแล้ว คราวนี้คนที่เปิด buy ไว้ก็จะเริ่มมีออเดอร์ค้างเนี่ย1ออเดอร์2ออเดอร์3ออเดอร์4ออเดอร์คราวนี้พอทันทีที่มีออเดอร์ค้างส่วนใหญ่ก็จะทำยังไงครับ ก็จะเปิด buy ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะรอถัวราคา ให้ราคามันลงมาเรื่อยๆ เพื่อเราจะได้ปิดรวบยอดถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิด buy ไปเรื่อยๆ กระสุนเราเริ่มหมด ความเสี่ยงเราเริ่มเพิ่มมากขึ้น ถูกไหมเราจะเริ่มติดลบมากขึ้น ช่วงหลังๆทำให้เทรดเดอร์ที่จะเปิด buy เนี่ยจะเริ่มเปิดออเดอร์เล็กลง พอเปิดออเดอร์เล็กลงปุ๊บเนี่ยค่าเฉลี่ยมันก็จะต่ำลงมาช้าลงเรื่อยๆ ทันทีที่มันมีการดีดขึ้นแบบนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงค่าเฉลี่ยที่เราเทรดรวมกันออกมาทั้งหมดด้วยซ้ำกลายเป็นว่าเราก็จะติดอีก เพราะว่ากราฟมันก็จะลงต่อถูกไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้สาเหตุที่ทำไมเราถึงเปิดสวนทางตลอดแบบนี้ ก็คือเปิด short ทุก new high เปิด buy ทุก new low สาเหตุพี่แดงวิเคราะห์ออกมาได้ 2 สาเหตุด้วยกัน สาเหตุแรกก็คือมันเกิดการต่อเนื่องที่มองเทรนด์ผิด ก็คือเหมือนอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ครับ ก็คือทันทีที่มันเปิดกระโดดขึ้นปุ๊บเรามองว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นถูกไหมทันทีที่เราเปิดออเดอร์แล้วเราไม่ยอมปิดออเดอร์เรายังมองว่ามันเป็นขาขึ้นปุ๊บพอเรามองเทรนด์ผิดก็คือณจุดนี้เนี่ยมันควรที่จะเปลี่ยนทิศได้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยเป็นจุดที่ สำคัญที่เราจะต้องเปลี่ยนทิศแล้วเทรดเดอร์เนี่ยก็ยังมองว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะมันมีออเดอร์ค้างอยู่ด้วย พอมีออเดอร์ค้างอยู่แล้วก็ยังมองผิดทิศทางเนี่ยมันก็เลยทำให้เทรดเดอร์ท่านนั้นเนี่ยอยากที่จะสวนเทรนด์ทันทีที่เกิดออเดอร์มันต่ำลงมาปุ๊บเราก็จะ buy พอออเดอร์ต่ำลงมาเราก็จะ buy ต่ำลงมาแล้วก็จะ buy อีก แต่อย่าลืมว่าการถัวเฉลี่ยแบบนี้เนี่ยถ้าตอนท้ายๆเราถัวด้วยน้ำหนักเท่าเดิม หรือเราถัวด้วยน้ำหนักที่น้อยลง เพราะว่ามันเริ่มเสียวถูกไหมโอกาสที่จะปิดแล้วครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยมันก็น้อย ที่สำคัญนะครับการเทรด TFEX เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการหมดเวลาซีรีส์ด้วย พอหมดเวลาซีรีส์เนี่ยไอ้ที่เราติดมาทั้งหมดเนี่ยเลยกลายเป็นก้อนใหญ่ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ 1 ที่พี่แดงมองว่าทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ยังติดนิสัยในการเปิดสวนเทรนด์อยู่ กับอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่แดงเชื่อว่าเทรดเดอร์ที่ทำไมชอบเปิดสวนเทรนด์ก็คือถ้าเรามองกันดีๆเนี่ยสมมุตินะพี่แดงเปลี่ยนรูปแบบบ้างนะครับจะได้ไม่เป็นรูปเดิม สมมุติตรงนี้เนี่ยเรามองว่ามันมีการเปิดกระโดดถูกไหมมีการเปิดกระโดดแล้วก็นัยยะสำคัญก็จะอยู่แถวนี้ ถ้าสมมุติว่ามันเบรกแนวต้านตรงนี้ได้เนี่ยก็สามารถที่จะมีแนวโน้มที่จะเป็นทิศทางขาขึ้นถูกไหมทันทีที่เทรดเดอร์ท่านนี้เนี่ยเขาสังเกตกราฟมาจนถึงตรงนี้ปุ๊บปรากฏว่าพอวันถัดมาเนี่ยกราฟเปิดกระโดด พอเปิดกระโดดมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเทรดเดอร์ท่านนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าออเดอร์ขอลองตามดูอีกสักวันหนึ่งปรากฏว่าพอจบวันปั๊บเนี่ยเปิด gap กระโดดต่ออีก แล้วคราวนี้เปิดกระโดดโดยข้ามแนวต้านไปด้วย ก็เลยกลายเป็นว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่จะไปละแต่ แต่อะไรครับเทรดเดอร์ท่านนี้เนี่ยยังไม่ได้มีออเดอร์นะแต่รอสถานการณ์ก่อน ปรากฏว่ามันเปิดแล้วก็โดดขึ้นไปไกลมาก ถ้าเราวัดระยะมาเนี่ยตรงนี้เขาห่างมาแล้ว 25 จุด เวลาที่เราตกรถมันจะมีอาการนี้เกิดขึ้นอยู่ในใจครับ ก็คือเอ๊ะ มันพุ่งขึ้นไปเยอะมากแล้วนะ งั้นเราขอเปิดสวนตรงนี้เลยละกัน พี่แดงเชื่อว่าเป็นอาการของเทรดเดอร์หลายๆคนเลย ก็คือเปิด sell ตรงนี้เลย มันมีการกระโดดแล้วเราตกรถไง พอเราตกรถปุ๊บเราคิดว่ามันน่าจะลงแล้วล่ะ เพราะมันขึ้นมาสูงมากแล้ว แล้วปรากฏว่าทันทีที่เปิดปุ๊บมันก็ลงจริง ถูกไหมมันก็ลงจริง เทรดเดอร์ท่านนี้ก็จะมองอยู่ในใจว่าจุดนี้มันมีนัยยะสำคัญแล้ว ถ้ามาถึงจุดนี้ก็จะเปิดลงอีก ก็คือทันทีที่พอมันลงมาอีกนิดนึง อาจจะยังไม่ได้ปิดออเดอร์ถูกไหมครับ ขึ้นมาก็ short อีกก็ short อีก มันก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ ข้อสรุปของพี่แดง 2 ข้อก็คือ ข้อแรกเรามองทิศทางผิดแล้วเรามีออเดอร์ค้างอยู่ ทันทีที่มันเปลี่ยนเทรนด์ปุ๊บแต่เรามีออเดอร์ค้างอยู่ เราก็เลยยังเปิดในทิศทางที่มันสวนเทรนด์อยู่ เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือ การที่เราเห็นเทรนด์มาแล้วเรายังไม่มีออเดอร์แต่เราตกรถ พอเราตกรถปั๊บเนี่ยเรามักจะเปิดสวนทาง อันนี้โดยธรรมชาติ เพราะเรารู้สึกว่ามันขึ้นมากเกินไปแล้วเราตกรถเราไม่มีออเดอร์อยู่ด้วย แต่ในมุมมองกลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นอยู่ว่ามันเป็นทิศทางขาขึ้นถูกไหมมันเป็นเทรนขาขึ้น แล้วเราเปิดถูกทางออเดอร์ยังไงเราก็หลุดนึกออกไหมสมมุติว่าพอเปิดมากระโดดปุ๊บมันร่วงลงมาเรา buy ถูกไหมตรงนี้มันร่วงลงมาเราก็เปิด buy ตรงนี้ร่วงลงมาเราก็เปิด buy เห็นไหมครับ ทันทีที่เราเปิดในทิศทางเดียวกับเทรนด์ ถ้าเราตีเส้น trend line หรือจะใช้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ MACD ตัดขึ้นเหนือศูนย์มันก็จะบอกหมดแล้วว่าตรงนี้เป็นทิศทางขาขึ้น ถ้าเราเป็นทิศทางขาขึ้นเนี่ยต่อให้เราเปิดช้านิดหน่อย มันก็ยังไปในทิศทางขาขึ้นอยู่ดี ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ take กำไรได้ตามแนวทางที่เราวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นเทรดด้วย risk reward ratio หรือว่าจะเทรดตามเทรนด์หรือ swing trade ก็แล้วแต่ เราจะเก็บกำไรได้แบบตลอดทาง เพราะฉะนั้นการเทรดตามเทรนด์เนี่ยมันจะทำให้ไม่ไปเปิด short ทุก new high ไม่ไปเปิด buy ทุก new low เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องมองให้ออกว่าณเวลานี้เนี่ยเป็นเทรนด์อะไร ซึ่งการมองเทรนด์สามารถมองแบบง่ายๆ ด้วยการใช้เครื่องมืออินดิเคเตอร์อะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับหมวดเทรนด์อินดิเคเตอร์ที่เกี่ยวกับหมวดเทรนด์เนี่ยให้เรามาที่เมนูด้านซ้ายสุด แล้วก็เลือกไปที่อินดิเคเตอร์แล้วก็เลือกหมวดเทรนด์เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นอินดิเคเตอร์ที่เกี่ยวกับหมวดเทรนด์เราสามารถที่จะเลือกเอามาใช้งานได้ หรือถ้าบางท่านไม่ต้องการใช้อินดิเคเตอร์ก็ใช้เส้น trend line ลากธรรมดาก็ได้ อย่างเส้น trend line ลากธรรมดาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราลากมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าถ้ามันฝ่าเทรนออกมาได้ แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนทิศถูกไหมแล้วการที่แนวโน้มจะเปลี่ยนทิศเนี่ยเราสามารถดูลักษณะของ new high กับ new low ได้ ถ้าสมมุติว่า new high กับ new low มันมีการย่อต่ำลงเห็นไหมครับ อันนี้ new high ต่ำลง อันนี้ new low ก็ต่ำลง ถ้าเราลากเป็น trend line เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนี่ย มันก็ต่ำลงเห็นไหมครับพอทันทีที่ต่ำลงเราก็อนุมานได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นทิศทางขาลงละการเป็นทิศทางขาลงเราก็ลาก trend line ประกบก็ง่ายๆครับ อันนี้ trend line เส้นแรกแล้วก็ปรากฏว่ามันมี speed line นะครับก็คือมีการกดลงไปอีกมีแรงเร่ง ถ้าหากว่าเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราเห็นตั้งแต่จุดไหนแล้วครับเนี่ยมี2 new high ที่ต่ำลงมี low ที่ต่ำลง นั่นแสดงว่าจริงๆณช่วงแท่งแถวเนี้ยเราสามารถที่จะเริ่มเปิดออเดอร์ sell ได้แล้ว หรือเปิด short นั่นเอง ก็คือแถวๆเนี้ยเราก็เปิด short เนี่ยเราก็จะเก็บกินได้ตลอดทางละถูกไหมทันทีที่มันดีดขึ้นมาปั๊บสมมุติว่าคนที่เล่น swing trade เขาเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือ engulfing ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เปิด short ตรงนี้ต่อ แล้วก็ตั้ง stop loss ตรงนี้ แล้วก็ take สมมุติเอา2ต่อ1ก็จะได้ประมาณนี้ ถูกไหม สมมุติว่ามีเส้น trend line ปั๊บลากมาตรงนี้โดนเส้น trend line เปิด sell นะตรงนี้ถูกไหมตั้ง stop loss ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้มาประมาณ2กว่าต่อ1แล้ว นี่ก็คือตอน 1 แท่งต่อ 1 ชั่วโมง อันนี้คือเล่นแนว swing trade แนวรับแนวต้านธรรมดาเลย เพราะฉะนั้นการถ้าที่เรามองเทรนด์ออก เราจะทำให้เราเนี่ยไม่เทรดสวนเทรนด์แล้วเราก็จะไม่เปิด short ทุก new high ทุกเปิด buy ทุก new low พี่แดงชอบคำนี้เพราะรู้สึกว่าเออมันจริงนะ มันเป็นในสำหรับเทรดเดอร์ที่เข้ามาเทรดแรกๆเนี่ยเป็นทุกคนเลยเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เห็นไหมครับ มันลงมาเยอะๆ มันลงมาเยอะๆเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเฮ้ยเราเปิด buy สวนแล้วกันพอแท่งใหม่มาสวนอีก เปิด buy สวนอีก กว่ามันจะขึ้นนะครับ แล้วทันทีที่มันขึ้นบางทีมันขึ้นไปไม่ถึงจุดที่เรา buy ด้วยซ้ำไอเราเนี่ยก็อยากจะขึ้นไปนิดนึงปุ๊บไอเส้นที่ buy ปุ๊บเราก็อยากจะเอาออกแล้ว เพราะว่าเผื่อมันจะลดความเสี่ยงลงถูกไหมแล้วทันทีที่มันขึ้นปุ๊บมันขึ้นไปไม่ถึงจุดที่เราติดออเดอร์เนี่ยสุดท้ายเราก็ยังติดต่อนึกออกไหมอย่างสมมุติคน buy ไว้ตรงเนี้ยแต่มันกระโดดร่วงลงมาขนาดเนี้ยแล้วมันก็ไม่โงหัวกลับขึ้นมาถึงเส้นเราสักทีทำให้คนคนนี้เนี่ยไม่กล้าที่จะเปิด short ทั้งๆที่มันเป็นเทรนขาลงนึกออกไหมเพราะว่าอะไรเพราะตัวเองติด buy อยู่ไงพอตัวเองติด buy อยู่มันก็จะไม่อยากเปิด short เพราะมันอยากจะเอาไอออเดอร์ buy ทั้งหลายแหละออกให้หมด มันทำให้เราเสียโอกาสครับ ถ้าวันนี้เราไปเปิด buy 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 อย่างเดียวในขณะที่มันเป็นเทรนที่เราควรจะเปิด short ลงถูกไหมถ้าเราเปิด short เนี่ยป่านเนี่ยเราได้ไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าเราจำเป็นต้องเปิด long พี่แดงอาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ ด้วยความเคยชินว่าเปิด buy กับเปิด sell เพราะว่าเทรด forex มันเปิด buy เปิด sell ถูกไหมคราวนี้พอมาเปิด TFEX มันต้องเป็น long กับ short ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะ แต่ก็อันนี้แหละครับ เป็นแนวความคิดที่พี่แดงมองว่าทำไมเราถึงชอบเปิดสวนเทรนด์ก็คือทันทีที่เรามองเทรนด์ปุ๊บ แล้วเรามีออเดอร์แล้วค้างอยู่ พอค้างปั๊บมีการเปลี่ยนเทรนด์เราจะชอบเปิดในทิศทางเดิม ก็คือไม่ยอมที่จะตัดออเดอร์หรือแก้ไขออเดอร์เก่าที่มันค้างไว้ กับประเด็นที่ 2 ก็คือเราไม่มีออเดอร์ แต่เผอิญว่ามันไปไกลแล้วเราตกรถ พอเราตกรถปุ๊บเราจะมองหาจุดที่มันสูงสุดเพื่อเราจะได้เปิดสวนเทรนด์ซึ่งไอการเปิดสวนเทรนด์เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์สู้เราเปิดตามเทรนด์ปุ๊บเรายังคงได้กินไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยให้เรามองเทรนด์ให้ออกอันนี้คือสำคัญที่สุด ถ้าเรามองเทรนด์ออกปุ๊บแล้วเราเปิดในทิศทางเดียวกับเทรนด์ต่อให้เรามีออเดอร์ผิดพลาดบ้างเป็นบางจุดนะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาเข้าสู่เทรนด์ของเรานั่นเองนะครับ มันก็จะหลุดออเดอร์ของเราได้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับ เติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง เอาละครับ ส่วนใหญ่พี่แดงก็จะสอนเป็น MT4 แล้วกัน เพราะโดยส่วนตัวพี่แดงก็จะชอบใช้ MT4 แล้วก็เดี๋ยวประมาณเดือนกุมภาเนี่ย พี่แดงก็จะมีการโยกย้ายพอร์ต โดยการไปเทรดที่บล.พาย ซึ่งจากที่พี่แดงเข้าไปคุยกับน้อง Marketing แล้วก็ผู้จัดการฝ่าย Marketing เขาเนี่ย ทางบล.พายเนี่ย พี่แดงถามเขาว่ามีจุดเด่นอะไร เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทหลักทรัพย์ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ 40 กว่าบล.เนี่ยของพายกับดาโอเนี่ยที่พี่แดงสนใจ เนื่องจากว่าเขามีโปรแกรม MT4 และ MT5 ในบล.พายเนี่ยเขาสามารถใช้ MT5 ได้ โดยการที่เราจะต้องจ่ายเงินเป็นค่าซอฟต์แวร์ให้กับทางเจ้าของแพลตฟอร์มที่นำเข้ามาคือ Top Trader แต่ของ DAO เนี่ยเขาจะไม่ต้องจ่ายค่าใช้ MT5 สำหรับเทรดหุ้น แต่ว่าจะมีการันตีว่าเราจะต้องเทรดขั้นต่ำต่อเดือนเท่าไหร่ ก็มีส่วนต่างกันเท่านี้ คราวนี้ในส่วนของพายที่พี่แดงชอบก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเทรดที่บล.ไหนก็แล้วแต่ เราสมัครไปปุ๊บเนี่ย1บล.เราจะได้แค่ 1 บัญชีเทรด สมมุติว่าพี่แดงเปิดกิมเองเนี่ยพี่แดงก็เปิดได้ 1 บัญชี เปิดบัญชีที่ดาโอพี่แดงก็เปิดได้ 1 บัญชี ถ้าเราจะเปิดเพิ่มบัญชีเนี่ยพี่แดงเคยถามเขาเหมือนกันเขาบอกว่ามันต้องทำเรื่องร้องขออะไรกันสักอย่าง ซึ่งก็วุ่นวายทำให้หลายๆคนเนี่ยเวลาที่จะเปิดบัญชีที่ 2 ก็เลยหันไปเปิดอีกบล.หนึ่งแทน ก็คือมีหลายบล.ทำให้เราควบคุมดูแลได้ยาก แต่ของบล.พายเนี่ยใน 1 คนสามารถเปิดได้ 5 บัญชี จะเปิดบัญชีหุ้นสัก 2 เปิดบัญชี TFEX สัก 3 ก็ได้ เปิดได้ 5 บัญชีสลับกันใช้ได้เลยครับ โดยที่มีเลขบัญชีในการเทรดเนี่ยคนละเลขกันเลย แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่เทรดหุ้นด้วย MT5 เนี่ยแล้วใช้ EA ช่วย run เทรดทำให้เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค่า EA ด้วยถ้าเราเขียนเองหรือว่าใช้แพลตฟอร์มของทาง Top Trader ช่วย run EA ให้ มันก็เสียแค่ค่าลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ ก็ตกเดือนละประมาณไม่กี่ร้อยมั้งพี่แดงจำไม่ได้เขาคิดเป็นปี คิดเป็น 6 เดือนกับคิดเป็นปี ก็เลยเป็น 2 ข้อเด่นของบล.พาย ส่วนที่พี่แดงอยากจะลองไปลองเทรดดูเนี่ยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าระบบมันเสถียรไหมมีการกระตุกไหมซอฟต์แวร์มันโอเคไหมแล้วก็ไปดูในสตรีมมิ่งด้วยในสตรีมมิ่งก็จะลองเทรดเป็นหุ้นดู ถ้าสมมุติว่าได้ความคืบหน้ายังไงเนี่ยพี่แดงก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ